สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER นะครับ วันนี้ยังอยู่กับการทำแบรนด์เสื้อผ้านะครับ หรืออยู่กับการขึ้นตัวอย่างแพทเทิร์นและเตรียมผลิตนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นผลงานที่ผมเพิ่งขึ้นแพทเทิร์นสำเร็จนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดอยากจะให้ทำแพทเทิร์นและขึ้นตัวอย่างเตรียมผลิตงานนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใน Facebook search คำว่า ร้านแก้วชำนินะครับเว้นวรรคนะครับ รับตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ โจทย์ตัวนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ มาจากรูปนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ ว่าถ่ายรูปมาประมาณนี้ฮะ แล้วก็ อ่านะครับ แล้วก็มีใส่ฟองน้ำนะครับ โจทย์ขออก สามสิบสี่ ยาว สิบห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ยางด้านหลังนะครับ เพื่อจะใส่ ตั้งแต่ไซส์ S ยันไซส์ M แล้วก็ชายสายบนต่อให้มันกลายเป็นมัดคอนั่นเองนะครับ แล้วเราลองมาดูกันผลงานที่มันเป็นออกมา ยากนะครับในการทำจีบตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ การทำจีบจริงๆที่จริงตามแบรนด์ทั่วไปดังๆ เขาจะต้องอัดจีบเป็นพีซมาสำเร็จรูป คือตัวนี้สำเร็จรูปแล้วเข้ามาเย็บยึดติดก็ถึงจะง่าย แต่นี่เราใช้ได้แต่ผ้ามาดิบๆเลยนะฮะ เราก็ต้องมาทำการจัดจีบเซตขึ้นมาเพื่อให้มันได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ลองดูนะครับที่สายที่ผมบอก จากรูปนะครับทำขึ้นมาผูกนะครับ ตอนนี้เราทำยาวแล้วข้างหลังนะครับ ทำเป็นการดึงยางนะครับ ใส่ซิปด้วยเผื่อจะใส่ยากเราจะได้แหวกซิปนิดนึง ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้เราใส่ได้ตั้งแต่ไซส์ S นะครับ ยัน ไซส์ M ไปเลยทีเดียว คือทำมาจะได้ไม่ต้องสต็อกไซส์นั่นเองฮะ เห็นไหมครับ ซิปเห็นไหมฮะ ดึง smock นะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่เป็นมุมหลังด้านหลังนะครับ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่เป็นผลงานของร้านแก้วชำนินะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดอยากผลิตเสื้อผ้าแกะแบบจากรูป นึกถึงเราได้ครับ อ่าเนี่ยให้ดูอีกทีนะครับ โจทย์ประมาณนี้นะครับ มีมาแค่นี้เลยนะครับ โจทย์ของเรา อ่า ในในรูปก็ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมเอ่ย วางให้นิ่งๆนิดนึง โอเค นี่คือโจทย์ของเรา มีแค่นี้เลยครับ ความยาววาดรูปสเก็ต แล้วก็ใส่ฟองน้ำนะครับ โอเค ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยครับ ผมยินดีให้บริการครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย